สวัสดีค่ะ ลูกค้าจ๋าวันนี้กุ้งรีวิวนะคะ จะเป็นกระถางไซส์ 8 นิ้วนะคะ ปากกว้าง 8 นิ้วค่ะ เป็นงานดินเผานะคะ เป็นกระถางสีโคลนนะคะ งานลวดลายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใช้ปลูกไม้มงคลไม้ประดับว่านสมุนไพรต่างๆนะคะ หรือว่า ลูกค้าท่านใดที่ซื้อไปปลูกแคคตัสก็ได้นะคะ ปลูกไม้ได้ทุกชนิดเลยแล้วก็สวยมากๆค่ะ หากใครต้องการใช้เป็นขาตั้งนะคะ วางกระถางก็เรามีจำหน่ายนะคะ ขาตั้งเราก็มีหลายแบบเลยนะคะ อันนี้จะเป็นทรงตรงนะคะ วางเราก็จะสวยและดูดีมากๆเลยค่ะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ ปลูกบอนสีนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นกระถางดินเผานะคะ จะทำให้ต้นบอนนะคะโตไวแตกหน่อไวนะคะแล้วก็สีสวยเพราะว่าเขาการใช้กระถางดินเผานะคะ จะทำให้ อุณหภูมิในกระถางเย็น นะคะ ถ้าใครสนใจ ก็เข้ามาดูที่ร้านเราได้ค่ะ หน้าร้านเราเปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่8 โมงกว่าขึ้นไปนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกร้านอีกลายหนึ่ง ปิด2 ทุ่มครึ่งนะคะ ลูกค้าสนใจเข้ามาหาร้านไม่เจอโทรสอบถามเส้นทางได้ ที่ไหนคะ ที่เบอร์ 0657894935 นะคะพิกัดหน้าร้านเราอยู่หน้าโรงเรียนพุทธชินราชนะคะ สวยมากๆค่ะ มีหลายลายนะคะ ลูกค้าอันนี้เรา แบลของมาเพิ่มบนรถจะมีอยู่ประมาณ3ลายนะคะ แต่ถ้าลูกค้ามาเลือกที่หน้าร้านเราก็จะมีลายเพิ่มเติมจากนี้อีกนะคะ ยังไงถ้าสนใจก็เข้ามาแวะดูแวะชมแล้วก็เลือกซื้อกันนะคะร้านเรานะคะจำหน่ายเป็น ของขวัญของมงคลของที่ระลึกนะคะ เป็นงานเครื่องปั้นดินเผาของตกแต่งบ้านสไตล์แบบดินเผานะคะยังไงเข้ามาดูเข้ามาเลือกชมกันนะคะ ใครจะปลูกต้นไม้ประเภทต่างๆ เรามีกระถางครบทุกไซส์ครบทุกขนาดแล้วก็มีให้เลือกหลายแบบนะคะยังไงลองเข้ามาแวะดูแวะชมกันนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม ช่องของเราด้วยคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ